อันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่จองภาพยนตร์เรื่องอวตารล่วงหน้านะครับ แต่ได้รับโปสการ์ดนี้หนึ่งที่ต่อหนึ่งใบไปเลย พิมพ์สวยมากครับ เป็นกระดาษด้าน แล้วก็แบบว่ามันเหมือนเหมือนจะนูนๆ ไม่นูนนะ แต่เป็นกระดาษด้านหนาด้วยครับ สวยมาก แล้วอันนี้เป็น ซูโทเปียของสัปดาห์ที่สองนะครับ เป็นโปสการ์ดเซตสัปดาห์ที่สอง อันนี้รู้สึกว่าจะสองที่ต่อหนึ่งเซตนะครับ เซตมีสามใบพิมพ์ต่อกันนะครับ คุณผู้ชมสามารถฉีกออกเป็นสามใบได้ แล้วก็นี่เป็นโปสเตอร์สำหรับสัปดาห์ที่สอง รู้สึกว่าอันนี้โปสเตอร์เสียงไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ๊ะ แล้วยังไงเนี่ย ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าได้ทั้งสองอย่าง <laughs> ผู้ชมมาถามกับทางเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่เองนะครับ พี่โอก็ลืมท่องจำแล้วยังมีอีก มี อันนี้เพิ่งจะมานะครับ ภาพยนตร์เรื่องเสือ ซึ่งตอนนี้ที่นี่เหลืออยู่สองรอบแล้ว แต่ว่าโปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์ขนาดเล็กบางๆ ก็จะใช้วิธีสุ่มเอานะครับ มีนี่โตโน่ มีพี่เวีย มี พี่โอ มาริโอนะครับ <laughs> มาริโอ มีพี่เป้ แล้วก็มี สุดท้ายพี่พี่อะไรนะ ทศพลไม้สุขเนี่ย <laughs> ชื่อเมื่อกี้นี้ น้องแนนเขาก็พูดชื่อเล่นมานะ เออนั่นแหละครับ คนนี้แหละเป็นตัวที่อยู่ตรงข้ามกับสี่คนนี้ เป็นตัวละคร secret นะครับ ถ้าไม่ได้ดูตัวนี้จะตื่นเต้นมาก ก็ พบกันที่ เมเจอร์แฟชั่น นะครับ จะออกเสียงว่า แฟชั่นไอแลนด์ แฟชั่นไอแลนด์ หรือ แฟชั่นไอแลนด์ ก็แล้วแต่ครับ พี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำไหนถูก เราพบกันในคลิปต่างๆครับ